แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอ YouTube สำหรับช่อง Focus on Bike เกี่ยวกับ Yamaha NMAX 2025 เป็นภาษาไทยมีการจัดเรียงเป็นหัวข้อพร้อมเนื้อหาเป็นย่อหน้าความยาวไม่เกิน 3,500 ตัวอักษร ขีดขีดขีด แนะนำ Yamaha NMAX 2025 Yamaha NMAX 2025 กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการขับขี่ครองตำแหน่งสกูตเตอร์พรีเมียมไซส์กลาง ที่สมดุลทั้งความสะดวกสบายและความทันสมัย เหมาะกับทั้งคนเมืองและสายเดินทางไกล ในปี 2025 นี้ Yamaha ได้ปรับปรุงหอลายจุดสำคัญเพื่อเพิ่มความคุ้มค่าให้กับผู้ใช้งานยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและทันสมัย ดีไซน์ใหม่ของ NMAX 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตเรียบหรู แต่เพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้า LED แบบใหม่ที่เพรียวบางและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟ DRL โค้งรับกับแฟริงด้านหน้าเสริมความล้ำสมัยขณะที่ไฟท้าย LED แบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโดดเด่นในทุกมุมมอง ตัวถังมีความโค้งมนต่อเนื่องลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์พร้อมสีสันใหม่ที่ดูเท่ขึ้นเช่นน้ำเงินด้าน ดำด้าน และเทาเมทัลลิก ห้องโดยสารและฟังก์ชันการใช้งาน NMAX 2025 ได้รับการปรับปรุงเบาะนั่งให้กว้างและนุ่มนวลขึ้น รองรับการขับขี่ระยะไกลได้สบายไม่ปวดหลัง แผงหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full LCD ดีไซน์ใหม่อ่านค่าง่ายพร้อมเชื่อมต่อ Wi Connect ได้สมบูรณ์แบบช่วยให้สามารถดูข้อมูลการขับขี่ การแจ้งเตือนสายเรียกเข้าหรือแม้แต่ตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน มีช่องชาร์จ USB Type C อยู่ในกล่องเก็บของด้านหน้าตอบโจทย์ยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี เครื่องยนต์และสมรรถนะ ขุมพลัง Blue Core 155 cc 4 วาล์วพร้อมระบบ VVA Variable Valve Actuation ยังคงเป็นหัวใจของ NMAX รุ่นนี้ให้กำลังขับเคลื่อนที่ราบรื่นและตอบสนองไวในการเร่งแซง หรือขึ้นทางลาดชันระบบเกียร์ CVT ที่ปรับจูนมาใหม่ช่วยให้การส่งกำลังนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 45-50 กิโลเมตร ลิตรเหมาะสำหรับคนที่ใช้ขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยี ด้านความปลอดภัย NMAX 2025 มาพร้อมดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ABS คู่และ TCS Traction Control System ช่วยลดโอกาสล้อหมุนฟรีเวลาขี่บนพื้นลื่น เพิ่มความมั่นใจทุกสถานการณ์ระบบ Smart Key พร้อมฟังก์ชัน Immobilizer และสัญญาณการขโมยเสริมความปลอดภัยให้เจ้าของรถมีระบบ Start and Stop ช่วยลดการใช้น้ำมันเวลารถติดและฟังก์ชันเปิดเบาะและฝาถังแบบไฟฟ้า สะดวกสบายครบจบในคันเดียว จุดเด่นที่ทำให้ NMAX โดดเด่น สิ่งที่ทำให้ Yamaha NMAX 2025 โดดเด่นคือการเป็นสกูตเตอร์ขนาดกลางที่ให้ฟีเจอร์ระดับพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ TCS หน้าจอ LCD เชื่อมต่อแอป ช่องชาร์จ USB-C ระบบเบรก ABS คู่หรือดีไซน์ที่ดูหรูหรากว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เรียกได้ว่า NMAX คือรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถออโตเมติกที่ครบทุกด้าน ราคาและสรุปความคุ้มค่า Yamaha NMAX 2025 มีราคาเปิดตัวประมาณ 94,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งฟีเจอร์ความปลอดภัยและสมรรถนะถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถใช้ประจำวัน หรือแม้แต่สายทัวร์ระยะกลางตัวรถประกอบในประเทศจึงมั่นใจในเรื่องบริการหลังการขายและอะไหล่ที่หาได้ง่าย สรุป Yamaha NMAX 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของสกูตเตอร์ระดับ 150 cc ที่ให้ทั้งความสวยงามเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายและมีสไตล์ในทุกการเดินทาง หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานง่าย พร้อมฟังก์ชันล้ำๆ NMAX 2025 คือคำตอบที่น่าลองสัมผัส ขีดขีดขีด หากต้องการให้ปรับความยาวหรือเพิ่มส่วนอื่นๆ เช่นเปรียบเทียบกับคู่แข่งหรือเน้นจุดขายมากขึ้นแจ้งได้เลยครับ